ได้ ทำไมอ่ะ ได้
อ่ะทำไมวันนั้นถึง
ไป
ก่อนที่จะไปแถลงข่าววันจันทร์ทำไมเราถึงแวะไปหาของวันนั้น
เออเราไปที่
โคราช
โคราช
ค่ะ
ก็คือ
ค่ายสุรานารี
อ่ากองทัพภาคสองอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับพอดี ท่านอยู่ ท่านบุญสิน ภาคกลางนี่คือ คือคนที่ผม รู้จักรู้จักผ่านอาจารย์ของผมเพราะท่านเป็นลูกศิษย์อาจารย์เหมือนกัน
อ๋อรู้สึกเดียวกัน
ลูกศิษย์กัน
ค่ะ
อาจารย์ก็เล่าเรื่องบุญ เอ่อท่านบุญสินให้ฟัง วันนั้นไปโคราชเฮ้ย โมโนมีของซื้อของมาบริจาค ก็ฝากไป เราก็ทำหน้าที่ไปมอบของ
แล้วมีการ
ตาม ในความจริงนะ เขาต้องการนะเพราะว่าชายแดนเนี่ย ทหารเนี่ย ถึงไม่รบถึงไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น ก็มีหน้าที่ เป็นยามเฝ้าบ้านอยู่แล้ว
ดูแล
ตามตะเข็บชายแดนต้องมีกำลังกองกำลังทหารอยู่นะเขาต้องประจำอยู่แล้วและไม่ประจำช่วงนี้ต่อจากนี้ไปเขาก็ต้องอยู่ แล้ว มันลำบากเลย ความอยู่ก็ลำบาก คนส่วนมากจะบริจาคตอนนี้
อ่า
สิ่งที่ผมอยากฝากบอก พวกเราทุกคนนะพี่น้องคนไทยอ่ะ ก็คือว่า ของบริจาคเนี่ยบริจาคได้ตลอดนะครับไม่ใช่เฉพาะตอนที่ไม่ใช่เฉพาะตอนที่มีเหตุการณ์ คือทหาร เขาต้อง อยู่เฝ้ารั้วบ้านเรา เฝ้ารั้วประเทศของเราเนี่ย ตามชายแดนเนี่ยเขาต้องอยู่ตลอด กี่ปีกี่ปีไม่รู้ เพราะชายแดนมันมี ตลอดชาติ ก็ก็ต้องเฝ้า ตายคนตายแล้วตาย ชายแดนก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้น มีของเขาบริจาคไปเลยครับเขาเขาใช้แน่นอนบางคนบอกว่ากางเกงในเนี่ย ใส่เนี่ยสี่ห้าวันกูกลับข้างแล้วกลับข้างอีกนะ ก็ ที่เราซื้อไปความต้องการจริงๆนะครับนอกจากอาหารซึ่งเป็นอาหารแห้ง สิ่งที่ต้องการถุงเท้า กางเกงใน กางเกงในถุงเท้าพวกนี้ต้องการ ต้องการอยู่ ก็ช่วยกันครับเพราะว่า เออทั้งทั้งหลายเหล่านี้มีบุญคุณกับเรานะ เราอยู่สุขสบาย โดยที่ไม่ต้อง กังวลอะไรเลย ไม่กังวลจนกระทั่งลืมนึกถึงไปว่า มันมีเหตุการณ์ เช่นนี้ตามแถบตามตะเข็บชายแดนทั่วประเทศ มันอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นะครับเพราะว่าเราเราเราอยู่อยู่ในห้องแอร์อย่างเงี้ย สบาย นะ ก็ก็ เผื่อเผื่อเวลานึกถึง นึกถึงคนเหล่านั้นบ้าง นะครับ ก็ ช่วยได้เท่าที่ช่วย ช่วยกันช่วยกัน
โอเคครับ
ขอบคุณครับ